สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง มอส เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการสร้างบัญชี Google นะครับ สร้างบัญชี Google เอาไว้ทำไม ก็เอาไว้สำหรับดาวน์โหลด Google Play หรือว่าเอาไว้สำหรับการสร้างบัญชี YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อท่านเข้ามาในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมจะสอนวิธีการทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวถ้าหากจะเป็นผ่านมือถือเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะเมื่อท่านเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปลงชื่อเข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยหนึ่ง สอง คลิกเนี่ยฮะเข้าไปนะครับอพอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับออย่าเพิ่งไปกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรามี Gmail ของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราต้องมาหน้านี้นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่าสร้างบัญชีนะครับ กดสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนะมันจะมีให้เราเลือกนะครับ สำหรับตัวเองเพื่อจัดการกับธุรกิจของฉันนะครับ เพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะครับ ให้เลือกนะครับเป็นบัญชีสำหรับตัวเองนะครับ เลือกสำหรับตัวเองนะครับ จากนั้นก็กรอกชื่อนะครับ แนะนำนะครับให้เป็นชื่อจริงนะครับ อันนี้ผมก็จะกรอกชื่อของผมด้วยกันนะครับ กรอกนะ หลังจากที่กรอก ข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับ อีเมลที่เขาแนะนำนะครับ ก็จะมีใช้ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ มันจะมี ข้อมูลให้เราเลือกนะครับ เราก็จะ กรอกเองก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาตามที่มันบอกก็ได้นะนะครับ นะผมจะเลือกตามที่เขาบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามนี้นะฮะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของคุณนะครับ มาถึงหน้านี้ก็สามารถใส่ข้อมูลโทรศัพท์ของคุณลงไปนะฮะ กรอกข้อมูลโทรศัพท์ตามที่เขาบอกนะครับ แล้วก็อีเมลสำรอง อันนี้ไม่ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีอีเมลนะครับ ก็ไม่ต้องกรอกนะฮะ แล้วก็กรอก วันเกิดของคุณนะครับ ผมแนะนำให้เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้านะครับ เป็นไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ให้เป็นปี หนึ่งพัน ตามที่คริสตศักราชเขากำหนดมานะครับ อันนี้หมายเลขโทรศัพท์ นี่ผมก็ยังไม่ยืนยันหรอก นะฮะก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปก็จะเป็นเป็นหน้านี้นะครับ ข้อความส่วนตัวข้อกำหนดนะครับ หากต้องการสร้างบัญชีคุณต้องยอมรับข้อกำหนดนี้นะครับ นอกจากนี้คุณยังสร้างบัญชีและดำเนินการข้อมูลตามที่ได้อธิบายไว้นะครับ อันนี้ผมก็อ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่อ่านก็สามารถอ่านข้อมูลที่ทาง Google นะครับ ได้มีนโยบายให้เราดำเนินการตามแบบนี้นะฮะ ก็กดยอมรับนะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จก็กดยอมรับ บัญชี Google ของคุณได้สำเร็จนะฮะเห็นไหมของผมเป็นตัว K ขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหม นี่นะฮะบัญชีของผมก็คืออีเมลนี้นะครับ ผมสมัคร Gmail เสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะนำนะครับอีเมลนะครับและ password ไปลงชื่อใน Play Store นะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆใน Google Play นะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือต่างๆมากมายนะครับสำหรับคนที่เปิดบริการใหม่นะครับ แล้วก็คนที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ที่ยังไม่รู้ก็สามารถที่จะ ดูคลิปนี้ได้นี่ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย